จองที่นั่ง 14F ไว้ค่ะ
14E ถูกบุ๊กออนไลน์ไปแล้วอะค่ะ 15E แทนได้ไหมคะ
เอ่อ จะเป็นไรไหมคะ ถ้าจะขอเป็นที่นั่งเป็น 15F อะค่ะ
ได้สิคะ
อยู่ห้องรับรองที่สนามบินแล้วค่ะแม่ อย่างหนูอะผู้ชายที่ไหนที่อยากจะดูแลอุ๊ยขอโทษค่ะ
ปีเตอร์ありがとうございます。あー、何これ。
เอาน้ำนี้ก่อนก็ได้ครับ
น้ำค่ะ ขอบคุณ
อ๋อ ขอบคุณ
ขอบคุณ
น้องครับ คืนผ้าเช็ดหน้าครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
เฮ้ย That mean you like me.
へー。
ออกเดินทางไปกับความรู้สึกดีๆ สู่ปลายทางของความรู้สึกใหม่ที่แตกต่าง เดินทางสู่ความรู้สึกพิเศษ Bangkok Airways ASIA'S BOUTIQUE Airline.